สวัสดีครับ วันนี้เป็นการแนะนำนาฬิกา GSHOCK นะครับ จากร้าน siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผม รุ่นที่นำมาแนะนำวันนี้นี่เป็น GSHOCK Limited รุ่น G-9300GB นะครับ หรือเราเรียกว่า Mudman นะครับ ตัวนี้นี่เป็น GSHOCK ที่เป็น Limited Edition ในตระกูล GB คือดำทองนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม เพียงแต่ว่าผมไม่ได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย รีวิวแต่ตัวธรรมดายังไม่ได้รีวิวตัวนี้มาให้ดูนะครับ ก็เลยถือโอกาสว่าตอนนี้พอมีเวลาเนี่ยก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูตัวจริงกันนะครับผม ตัวนี้โครงสร้างก็มาจากตัว G-9300 นั่นแหละครับผม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนลักษณะของสีภายในหน้าปัดเป็นสีดำทั้งตัวนะครับ แล้วก็ที่วงที่แสดงทิศทางเนี่ยก็ทำเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ที่หัวสายก็เป็นสีทองด้วยเป็นตัว limited นะครับผม นาฬิกา GSHOCK Mudman เนี่ยรุ่นนี้เป็นระบบพลังงานแสงนะครับผม แล้วก็สามารถบอกทิศทางได้ แล้วก็บอกอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ แล้วก็บอก ข้างขึ้นข้างแรมได้ด้วยนะครับผมบอกว่าจะเป็นรูปเลยฮะรูปพระรูปดวงจันทร์ว่าคืนนี้จะเป็นแบบเสี้ยวหรือว่าเป็นเต็มดวงบอกได้หมดเลยนะครับ พร้อมระบบปลุกและจับเวลาได้ด้วยดูเวลาต่างประเทศได้ คือเรียกว่า อะไรที่ต้องใช้อ่ะมันแมนมีครบหมดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าจริงๆแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ โอเคขอเงียบก่อนนะครับ โอเค ดูใกล้ๆกัน ครับนี่คือตัวจริงครับ หน้าปัดเป็นสีดำนะครับ ให้โดนแสงนิดนึง หน้าปัดสีดำนะฮะตัวอักษรข้างในที่เป็นตัวเลขเนี่ยออกเป็นสีเหลืองๆนิดนึงนะครับ ตัวจริงนี่ออกเป็นเหลืองๆนิดๆนิดหนึ่งนิดนึงครับ ตรงนี้เป็นวงสีทองนะฮะ ตรงนี้ก็สีทอง ตรงวงกลมนี่ฮะที่จะบอกว่าเป็นพระจันทร์เต็มดวงเป็นเสี้ยวข้างขึ้นข้างแรมตรงนี้นะฮะกลมๆเล็กๆนี่ฮะจะดูไว้ก็ได้ เนี่ยครับแต่เราต้องเซตค่าพารามิเตอร์เข้าไปก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้บอกทิศทางครับทิศเหนือทิศใต้นะครับ ตรงนี้นี่บอก Monday นี่คือวันจันทร์เดี๋ยวต้องเซตเวลาเข้าไปใหม่นะฮะอันนี้ก็เป็นเวลา แล้วก็เป็นวันกับเดือนเนี่ยนะครับ เดือนกับวันครับโทษที เดี๋ยวดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนละกันนะครับ โอเค แกะมาให้ดูง่ายๆก่อน ครับ หน้าปัดดำทั้งตัวนะฮะตัวนี้เป็นดำด้านนะครับ ดุฮะตัวนี้ดุเวลาอยู่ในตู้นี่เวลาโอ้โหเทียบกับตัวอื่นแล้วตัวนี้ดุเลยฮะ ปุ่มฮะ ปุ่มเป็นลายๆนะฮะเห็น twin sensor ก็คือ เซนเซอร์ตัวหนึ่งว่าอุณหภูมิอีกตัวหนึ่งบอกทิศทางนะครับ ลายสาย ครับให้ดูชัด ตัวนี้เป็นระบบพลังงานแสงนะครับผมถึงไม่โดนแสงเนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่นะครับเพราะมันมีระบบพลังงานสำรองอยู่ในระบบอยู่ได้หลายเดือนเลยครับ อันนี้ฝาหลังจุดเด่นของมัดแมนก็คือมันมีความสามารถในการป้องกันคราบสิ่งสกปรกได้ดีขึ้นเพราะมันมีตัวนี้ฮะเป็นเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก cover ครอบไว้ทีหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะ ครอบตรงนี้ไว้ทำให้เหงื่ออะไรเนี่ยมันจะเข้าไปไม่ค่อยถึงนะครับกันน้ำก็ดีนะครับ สัญลักษณ์มัดแมนมันจะมีตัวตุ่นอยู่ข้างในเนี่ยฮะพอดีสติกเกอร์บริษัทแปะทับไว้ CMG ลายสายไหมเขาเขียนนะครับ GSHOCK Protection เรือนอื่นเนี่ยจะไม่มีเขียนนะฮะต้องเป็นรุ่นแบบท็อปๆอย่าง GSHOCK เนี่ยฮะจะเขียนไว้ GSHOCK Mudman เนี่ย GSHOCK Protection หัวสายเป็นสีทองนะครับ นะฮะสีทอง ครับ ข้างนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันคร่าวๆกันนะครับผม ทำอะไรได้บ้างกดปุ่มนี้นะฮะ เข้าฟังก์ชัน ตัวนี้เป็นเรื่องของ Moon Data คือการ ที่เราเลือกข้อมูลเข้าไปเพื่อดูว่า ภายในวันนี้วันที่เราตั้งเวลาอะไรไว้เนี่ยณเวลานี้นี่พระจันทร์เป็นลักษณะอย่างไรบ้างนะครับเป็นข้างเป็นเสี้ยวเป็นดวงเป็นเต็มดวงอะไรเงี้ยคือเราป้อนค่าเข้าไปก่อนแล้วพอเราเลือกค่าเข้าไปอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะบอกมาเป็นรูปตรงนี้นะครับ อันนี้ World Time UTC นี่คือเป็นเวลา Standard ที่ยังที่ถ้าจำไม่ผิดเป็น Green นะครับ พอเรากดปุ่มนี้นะฮะปุ่มนี้กดปุ๊บ ปุ่มลืมบอกไปปุ่มมันจะแข็งหน่อยนะครับ เพราะตัว Mustman เนี่ยคือมันออกแบบมาให้กันน้ำกันโคลนมากปุ่มจะหนืดและแข็ง เห็นไหมครับว่าลิสบอนนี่คือโปรตุเกสเวลา 7925เนี่ยฮะ 9:25 นะ พอเราเปลี่ยนอันนี้ลอนดอนเวลาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะตามชื่อเมืองเห็นไหมฮะมาดริด ตัวอักษรมันจะบอกมันจะวิ่งไปเป็นชื่อเมือง ถ้ารุ่นอื่นมันจะเป็นตัวย่อตัวนี้มันจะบอกเต็มนะฮะ โอเคกดปุ่มนี้นะครับเข้าฟังก์ชันต่อไป จับเวลาครับ พอเราก็เริ่มสตาร์ท ฮะ แล้วก็ปุ่มนี้ stop เหมือนกัน ปุ่ม reset ปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มนี้ reset เป็น00เหมือนเดิม อันนี้ก็ตั้งเวลาถอยหลังฮะเราอยากตั้งกี่นาทีก็ได้นะฮะมันก็จะถอยหลังพอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะร้องเตือนนะครับ มาอีกทีนี้อันนี้ปลุกครับ AL1 ก็คือปลุกครั้งที่1ปลุกได้ทั้งหมด4ครั้งนะครับใน1วันแล้วเราก็สามารถตั้งให้มันร้องเตือนได้ทุกชั่วโมงนะครับคือทุกเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามให้มันร้องติ๊ดๆเตือนเราได้นะครับนาฬิการุ่นนี้ โอเคแล้วกลับมาหน้าหลัง การตั้งเวลาไม่มีอะไรมากง่ายมากตัวนี้ พอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บแช่ไว้ฮะ adjust กดแรงๆนะครับปุ่มมันแข็ง พอขึ้นว่าเซตปุ๊บเลือกเมืองก่อนตอนนี้เราอยู่กรุงเทพแต่มันขึ้นโตเกียวใช่ไหมฮะอันนี้ เราเลือกนี้ฮะถอยกลับมาเป็น BKK บางกอกเห็นไหมฮะ BANGKOK พอบางกอกปุ๊บเราก็มากดปุ่มนี้ฮะ ว่าเราตั้งอะไรต่อปุ่มนี้กดปุ๊บ ตรงนี้ DST ให้ตั้งเป็น off ครับเมืองไทยไม่มีการผลัดเปลี่ยนเวลาในฤดูกาลนะครับ ต่อมากดปุ่มนี้ เลือกเป็น 12 หรือ 24 น คือ AM PM หรือจะแสดงเป็น 24 น เป็น 24 น ก็เลือกตรงนี้ครับกดปุ๊บ ถ้าไม่ชอบก็กดเป็น 12 24 ก็ตรงนี้ฮะกดปุ๊บเนี่ยปุ่มนี้เป็น 24 น ดีกว่านะครับ ดูง่าย เลือกมากดตรงนี้เลือกไปเรื่อยๆอันนี้วินาที 16 นาฬิกาตอนนี้ตรงไหมตรงครับ ตอนนี้ 16 นาฬิกา27 นาทีตรงแล้วครับถ้าเราอยากปรับเปลี่ยนค่าเรากดตรงนี้เพิ่มหรือลดตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นผมตรงนี้กดลด ก็เหลือ 27 ถ้าเพิ่มนี้ก็เพิ่ม ครับ โอเคปีถูก เดือนถูก วันถูกครับอยากปรับเพิ่มปรับลดตรงนี้ได้เลยนะครับ คีย์แล้วมีเครื่องหมายอันนี้คือว่าเวลากดปุ่มให้มีเสียงนะครับถ้าเรากดตรงนี้เป็น MUTE เนี่ยไม่มีเสียง ตั้งให้มันมีเสียงไว้ก่อนฮะเวลากดปุ่ม LT มีให้เลือก1กับ3นะฮะ เรื่องนี้3หรือ1 1ก็คือไฟสว่างประมาณ 1-2 วิ ถ้า3ก็ประมาณ 3-4 วิครับประมาณนะฮะ PS on ก็คือระบบประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเราตั้ง on ไว้เนี่ยตอนดึกๆเนี่ยมันจะหลับไปกับเราด้วยฮะแต่ถ้าเราหยิบมันขึ้นมาเรากดปุ่มอะไรก็แล้วแต่มันจะทำงานต่อนะครับ โอเค temperature ให้เลือกได้ระหว่างเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์นะครับ ส่วนมากประเทศไทยก็คงเป็นเซลเซียสนะฮะเราก็เลือกเซลเซียสถ้าอยากเป็นฟาเรนไฮต์ก็กดปุ่มนี้นะฮะ เอาเป็นเซลเซียสไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ กลับมาที่หน้าเดิมถ้าเราอย่างเรียบร้อยเสร็จกดตรงนี้ออกครับ โอเคปุ่มแข็งนะครับนิดนึงผมบอกนิดนึงปุ่มแข็งนะครับ โอเคปุ่มนี้มีปุ่มซ่อนอยู่ปุ่มนึงเนี่ยตัวนี้บอกทิศทางกับอุณหภูมินะ เรากดปุ๊บผมกดให้ดูนะฮะออกแรงกดนิดนึงปุ๊บ ครับ ตัวอักษร S หมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้าเดินไปตามแนวนาฬิกาแนวนี้ เนี่ยฮะเป็นทิศใต้ครับเซาท์นะครับ แล้วอยากรู้ว่าที่เหนืออยู่ไหนให้มองเข้าไปในวงนี้ฮะ จะเห็นมีสี เหลืองๆเป็นเส้นๆอยู่แถบหนึ่งนะครับผมอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามองจากกล้องถ้าเห็น ซูมเข้าไปใกล้ๆก่อน โอเคเดี๋ยวดูว่ากล้องโฟกัสได้ไหม เอาอีกทีหนึ่งฮะ เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมฮะสามเหลี่ยมมีขาวเหลืองทองเนี่ยเป็นวงเส้นเล็กๆ3-4เส้นตรงนี้ถ้าเราเดินตามแนวเส้นนี้จะเป็นทิศเหนือครับ ตามแนวเส้นนี้นะจะเป็นทิศเหนือแต่ถ้าเราเดินตามแนวนาฬิกา อันนี้จะเป็นทิศตามที่เขียนไว้ทิศใต้นะครับ ตัวเลขตรงนี้เมื่อกี้ที่มันขึ้นแวบๆเนี่ยคือเป็นค่าองศาครับ ซึ่งองศาตรงนี้เราสามารถไปเปิดในคู่มือได้เพื่อบอกทิศทางได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนนี้เป็นอุณหภูมิฮะ ถ้าใส่ไว้ที่มือเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิร่างกายนะครับแต่ถ้าถอดออกทิ้งไว้ข้างนอกสัก 10-15 นาทีเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับผมเพราะนั้นอย่าตกใจถ้าใส่ไว้ที่มือแล้วเอ๊ะทำไมอุณหภูมิมันอุ่นๆคือมันเป็นอุณหภูมิร่างกายเรามันติดอยู่ที่มือเรานะครับ โอเคอันนี้กลับมาหน้าหลักก่อน คราวนี้อยากรู้ว่าไฟสว่างขนาดไหนเดี๋ยวลองดูไฟกันนะครับปุ่มไฟปุ่มนี้ฮะ นี่ฮะที่ว่ามันโฟกัสเจอ เห็นไหมฮะ ครับ นี่นะครับประมาณนี้ รุ่นนี้มีฟังก์ชันพลิกมือแล้วไฟติดได้ด้วยนะครับผม การทำก็คือกดปุ่มไฟเนี่ยแช่ไว้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคผมมองไม่เห็นกดแช่ไว้ฮะกดปุ่มไฟแช่ไว้ สังเกตไหมครับว่ามีตัวอักษร L กับ T ขึ้นอยู่ข้างบน ตรงหน้าปัดตรงนี้ฮะมีอักษร L กับ T อยู่เล็กๆอยู่ข้างบน เดี๋ยวคราวนี้เราลองดูว่ามันติดยังไงเดี๋ยวลองปิดไฟดู พอเราตั้งไว้แล้วพอเราเวลาเราพลิกมือเราต้องพลิกแนวนี้นะฮะ พลิกแนวอื่นไม่ได้เดี๋ยวลองดู สมมุติเราใส่มืออยู่อย่างนี้นะฮะแล้วพอปิดไฟปุ๊บเราพลิกมือ เห็นไหมฮะไฟติดเองนี่ผมไม่ได้ไปกดปุ่มนะฮะเดี๋ยวนึกว่าผมกดปุ่มพลิกมือมันติดเอง พลิกมือ มันติดเองครับ นั่นแหละครับอย่าลืมใช้เสร็จ อย่าลืมกดแช่ไว้เหมือนกันเพื่อเอาออกครับ กดจนกว่าตัวอักษร L กับ T จะหายไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างแบบตรงอื่นๆต่อหลายๆมุมนะฮะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะอึดถึกต้องเรียกว่าอึดแล้วก็ถึกนะฮะทนมากนะครับ เป็น limited ได้ข่าวว่า กำลังจะหายไปจากตลาดแล้วนะครับ ถ้าสนใจต้องรีบนิดนึงนะครับพอดีผมเอามาให้เปรียบเทียบกับตัวที่ไม่ใช่ limited ด้วยเดี๋ยวมาเทียบกันดูนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง แน่ๆหนึ่งคือราคาครับ ราคามันต่างกันแต่ต่างกันไม่เยอะครับต่างกันหลักร้อยไม่กี่ต่างกันร้อยประมาณ100ฮะน่าจะประมาณ100ราคานะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ <coughs> ขอโทษครับ ครับ <coughs> เนี่ยครับ ตัวซ้ายนี่ตัวรุ่นปกติ <coughs> ตัวขวานี่ตัวดำทองเป็น limited นะครับผม นิดนึง ครับ ก็ดูที่ว่ารักใครชอบใครแบบไหนนะครับผม อย่างอื่นเหมือนกันหมดนะฮะ ข้อดีข้อเสียต่างกันไหมเคยมีลูกค้าถามผมเวลามาซื้อที่ร้านเรานะฮะ ผมก็คอมเมนต์ไปตรงๆนะฮะเพราะว่าเป็นลูกค้าเราก็ต้องบอกกันตรงๆข้อมูลส่วนลูกค้าตัดสินใจเอง ถ้าดูเนี่ยภายนอกเนี่ยตัวนี้มันดูเข้มดูดุฮะเนี่ยดูเข้มดูดุ ไอ้ตัวนี้ดูแบบเรียบง่ายแต่ว่ามันมีสีสันนะมันมีสีแดงเวลามันดูตัวจริงมันก็ดูดี เพียงแต่ว่าในที่สลัวสลัวเนี่ยตัวนี้ได้เปรียบนะถ้าไม่กดไฟตัวนี้มันจะเห็นง่ายกว่า ถ้าที่สลัวสลัวเนี่ยคนสายตาไม่ดีเนี่ยตัวนี้จะมองลำบากนิดนึง แต่ถ้าเกิดแสงปกติอย่างเงี้ยในออฟฟิศแสงธรรมดาข้างนอกเนี่ยเห็นเท่ากันไม่มีผลครับอันนี้เราต้องบอกลูกค้านิดนึงเป็นคอมเมนต์ก่อน แต่ผู้ส่วนมากขายดี <laughs> ตัวนี้ขายดีกว่านะครับ อาจจะเพราะว่ามันดูเข้ม แต่ตัวนี้มันก็มีข้อดีที่ผมบอกคือมันดูง่าย คงต้องเลือกครับว่าชอบแบบไหน นะฮะแต่ถ้าเน้นดูง่ายผมบอกเลยครับตัวนี้ดูง่ายในที่สลัวนะจากประสบการณ์ผมเองเลยล่ะที่ขายนะครับไฟอะไรเหมือนกันหมดทุกฟังก์ชันนะครับ โอเคครับ ถือว่าให้ข้อมูลกันแล้วกันก่อนตัดสินใจกล่องนะครับเป็นแบบไหน ตัวนี้เป็นกระป๋องเหล็กครับใช่เมื่อกี้ได้จะเห็นฝามันมาแล้ว เนี่ยฮะกล่องดำเหมือนเดิมครับ โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้ฮะถ้ามากกว่านี้เนี่ยจะใช้เวลาเยอะกว่านี้นะฮะมันมีความจริงมันมี detail เยอะกว่านี้นะฮะแต่ว่าคงไม่ทันแล้วครับมันเยอะมากนะครับคู่มือหนาครับอ่านได้นะครับให้ไปด้วยพร้อมใบประกันบริษัท ยังไงเล่นแล้วสงสัยการใช้งานเนี่ยก็แวะขึ้นมาปรึกษาน้องๆได้นะครับที่ร้าน siam-naliga นะครับน้องๆ staff เรามีหลายท่านชำนาญหลายท่านเลยฮะมาปรึกษาข้อมูลได้นะครับผม นะครับ ซื้อกับทางโชว์รูมเราก็มีบริการ service ให้นะครับผมดูแลให้หมดนะครับมาได้ครับร้าน siam-naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผมอยู่ชั้น3ครับโซนพลาซ่า ติดร้านหนังสือเอเชียบุ๊คครับ โอเคครับวันนี้ขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับค่อนข้างนานตัวนี้ แล้วคอยติดตามผลงานเราอีกนะครับจากร้าน siam-naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีฮะ